กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะติดตามภาวะการลงทุนกันต่อค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาทะลุ หนึ่งพันหกร้อยจุดกันไปแล้วนะคะ
อาค่ะ
สัญญาณจะปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า หรือว่าในช่วงนี้อาจจะต้องมีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามกันบ้างนะคะ ค่ำคืนนี้ค่ะพูดคุยกันกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะต้องยอมรับเลยนะคะวันนี้ตลาดหุ้นไทยดูค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวละค่ะสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้แล้วก็มีข่าวดีเข้ามาสนับสนุนนะคะเรามองว่าภาพในขณะนี้แข็งแกร่งพอจะเดินหน้าต่อแล้วหรือยังคะ
ครับผมคิดว่าตลาดเองเป็นภาพของการฟื้นตัวสั้นๆนะครับแล้วก็ วันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าตลาดได้แรงขับเคลื่อนมาจากเรื่องตัวปัจจัยบวกระยะสั้นจากต่างประเทศนะครับเรื่องตัว ความเสี่ยงต่อ government shutdown ของสหรัฐนะครับคลี่คลายไประดับหนึ่งหลังจากที่สหรัฐเองเนี่ยสามารถผ่านร่างงบประมาณชั่วคราวได้นะครับก็ถือว่าเป็นจิตวิทยาบวกแล้วก็รวมไปถึงตัวประเด็นของธีม reopening นะครับเรื่องตัวยารักษานะครับจากบริษัทเมอร์กยาโมโนพิลาเวียนะครับซึ่งมีคุณภาพค่อนข้างสูงก็เป็นตัวสนับสนุนนะครับว่า โอกาสที่เห็นการค่อยๆเปิดกิจกรรมธุรกิจของโลกเองรวมถึงตัวบ้านเราเองนะครับมันก็จะมีความเป็นไปได้มากขึ้นในช่วงถัดไปนะครับแต่ที่เราเริ่มเห็นพัฒนาการทั้งวัคซีนเวอร์ชันสองนะครับแล้วก็ยารักษายารักษาโรคเวอร์ชันสองซึ่งมันมีภาพที่ดีขึ้นเพียงแต่ว่าอะไรที่ทำให้ผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องตัวความเสี่ยงนะครับด้านภูมิรัฐศาสตร์หรือว่า geopolitical risk ระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับค่ำคืนนี้นะครับเราต้องตามดูเลยนะครับว่าผู้แทนการค้าสหรัฐหรือว่า ยู เอส ที อาร์ เนี่ยเขาจะมีการ เปิดเผยนะครับในเรื่องตัวนโยบายการค้าใหม่กับจีนอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เป็นความเสี่ยงในเรื่องตัวประเด็นการค้าระหว่างประเทศและเรื่องที่สองก็คือเรื่องตัวสถานการณ์ของ OPEC Plus นะครับว่าจะเดินหน้าเพิ่มกำลังการผลิตตามแผนหรือไม่นะครับ หกจุดแปด บาร์เรลต่อวันหรือนะครับจะเพิ่มมากกว่านั้นเพราะว่าประเทศผู้ผลิตน้ำมันหลายๆส่วนเนี่ยเริ่มมองว่าราคามันขึ้นมาเป็นเสถียรภาพแล้วควรต้องเพิ่มกำลังผลิตมากกว่าเดิมนะครับนี่ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ตัวราคาพลังงานเองเนี่ยถูกแคปหรือว่าอาจจะมีการพักฐานลงมาได้เพราะฉะนั้นประเด็นพวกนี้ทำให้ตลาดนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับอาจจะยังคงมีความผันผวนจากเรื่องนี้นะครับก็เลยให้กรอบแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดนะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ครับผม
กำหนดกลยุทธ์นักลงทุนยังไงดีล่ะคะ ท่ามกลางในเรื่องของปัจจัยข่าวดีน่าจะเป็นในเรื่องของธีม Reopening แต่ว่าขณะเดียวกันต่างประเทศเราก็ยังคงมีปัจจัยหรือว่าประเด็นเสี่ยงที่เรายังคงต้องติดตามกันด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ครับผมคิดว่าเราพยายามเลือกหุ้นนะครับเป็นรายตัวรายธีมนะครับน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้นะครับเอ่อเรามองหุ้นเด่นนะครับที่น่าสนใจช่วงนี้นะครับกลุ่มแรกเลยนะครับเนื่องจากว่าบ้านเราเองมีหลากหลายสถานการณ์ทั้งในเรื่องตัวความเสี่ยงต่อ ภาวะอุทกภัยนะครับที่ดูเหมือนปริมาณน้ำในเขื่อนก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าใครอยากจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากประเด็นนี้นะครับหุ้นในกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับถือว่าในช่วงวิกฤตน้ำท่วมปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเป็นกลุ่มที่ outperform ตลาดนะครับคือถ้าไม่ได้ปรับฐานลงไปแล้วก็ช่วงตลาดฟื้นตัวเนี่ยกลุ่มนี้ outperform ด้วยขึ้นมากกว่าเซ็ตนะครับจับตาดู Advance กับ True นะครับเป็นทางเลือกที่ดีส่วนธีมของประเด็นความเสี่ยงด้านการเมืองระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ในนโยบายการเงินที่แปรเปลี่ยนของสหรัฐเองมันเป็นตัวเร่งนะครับค่าเงินบาทอ่อนค่า หุ้นอย่างตัว เค ซี อี ไทยยูเนียนโฟรเซ่นถือว่าเป็นตัวที่มีความน่าสนใจนะครับสำหรับการลงทุนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว หุ้นที่ผมคิดว่าเดือนนี้จะเริ่ม ดีดตัวฟื้นตัวขึ้นมานะครับเป็น rebound หลังจากที่ปรับฐานรุนแรงในช่วงสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็คือพวก consumer finance นะครับอย่างตัว เจ เอ็ม ที ตัวติดล้อนะครับเพราะว่าภาพผลกระทบเองตลาดเริ่มรับรู้นะครับว่าการแข่งขันของตัวภาคธนาคารที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบ earning ในช่วงสองปีข้างหน้าอาจจะเริ่มมีผล impact ในช่วงปีที่สามต้นไปแล้วก็ consumer finance โดยรวมเองเนี่ยหลายๆตัวก็พยายามที่ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับทั้งในด้านตัว เงินทุนนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มให้เข้าสู่ออนไลน์นะครับหรือดิจิตอลมากขึ้นก็อาจจะเป็นโอกาสที่เขาอาจจะพอที่จะแข่งขันได้ในอนาคตนะครับแล้วก็ในขาตัว ธีมทางเลือกนะครับหุ้นที่ earning ดีในช่วงไตรมาสสามนะครับ ธีมกระแส Green Energy มานะครับแล้วก็มีธุรกิจกัญชงด้วยหุ้นอย่างตัวกันกุลก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าย่อลงมาอาจจะเป็นจังหวะในการซื้อลงทุนครับผม
ค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ หลายๆคนก็มองหาโอกาสการลงทุนนะคะ ก็น่าสามารถเลือกสรรหุ้นต่างๆที่เมื่อสักครู่นี้คุณกรภัทรแนะนำไว้ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามองไปที่กรอบดัชนีล่ะคะ ระหว่างที่มันยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้เนี่ย โอกาสของการรับรู้ปัจจัยลบในอนาคตข้างหน้า มีโอกาสของการล่นถอยของดัชนีลงไปลึกกว่า หนึ่งพันหกร้อย จุดอีกไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าตลาดยังอยู่ในช่วงผันผวนนะครับก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าภาพของตัวการลงทุนเนี่ยผมคิดว่าในเดือนตุลาคมนะครับเซ็ตจะมีแนวรับหลักๆเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ถ้าลึกหน่อยก็
อืมค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับส่วนกรอบด้านบนเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดผมคิดว่าตลาดในเดือนตุลาคมเนี่ย จากหลากหลายปัจจัยที่ประเมินนะครับทั้งในเรื่องตัวนโยบายการเงินที่กำลังจะแปรเปลี่ยนเนี่ยเรามีโอกาสเห็นนะครับค่าเงินบาทอ่อนค่าแล้วก็กดดันเรื่อง outflow นะครับถ่วงดัชนีโน้มเอียงไปทางขาของการปรับฐานลงมานะครับเพื่อค้นหาฐานการลงทุนนะครับมากกว่าที่จะปรับตัวขึ้นไปเลยครับผม
หุ้นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสถานการณ์ค่าเงินนี่เรายังพอเข้าไปสะสมได้ไหมคะ
เอ่อจริงๆก็บอกว่าก็พอที่จะเข้าไปสะสมได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องค่อยๆเลือกเป็นรายตัวครับ
ปีนี้เรายังคงมีโอกาสได้เห็นดัชนีแบบที่เราเคยตั้งเป้าไว้ไหมคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดหรือว่าอาจจะมองทะลุไปมากกว่านั้นน่ะค่ะ
เอ่อผมคิดว่าขึ้นอยู่กับตัวแปรนะครับในเรื่องตัวโครงสร้างเศรษฐกิจไทยว่า
อืม
แข็งแรงแล้วก็ การ reopening เร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าแน่นอนครับฐานตลาดจะลึกไม่ลึกเนี่ยขึ้นอยู่กับมุมมองคนในประเทศนะครับตอนนี้ว่าเรามีความเชื่อมั่นต่อ
ค่ะ
เศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า ช่วงเวลาเกิดการ tapering เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็จะเป็นฝั่งขายอยู่แล้วแต่ impact ของต่างชาติเองเนี่ยทั้งเอเชียนะไม่ใช่เฉพาะบ้านเราตอนนี้เขาโครงสร้างน้ำหนักการลงทุนเขาเนี่ยน้อยลงไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหุ้นไทยโดยส่วนใหญ่ยังมีมุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจไทยระยะกลางระยะยาวเนี่ยตลาดก็จะไม่ได้มีฐานที่ลึกมากนั่นหมายความว่าพอฐานไม่ได้ลึกมากเองแล้วเศรษฐกิจไม่ได้ฟื้นตัวเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่
อืม
ดีขึ้นนะครับกว่าที่คิดก็ได้นะครับแต่ในเบื้องต้นผมคิดว่า พันเจ็ดร้อย อาจจะยังไม่ใช่ปีนี้นะครับอาจจะเป็น
อืมค่ะ
ค่ะ
ปีหน้ามากกว่านะครับนั่นเป็นที่มาว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ถ้าตลาดย่อลงมาให้มองเป็นฝั่งซื้อหรือว่าเตรียมจังหวะในการเพิ่มหนักการลงทุนมากกว่าที่เราจะหลบหรือว่าหนีตลาดครับผม
ค่ะ พอร์ตการลงทุนล่ะคะ มองจังหวะของการถอยรับแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเก็บสะสมหุ้นไทยเอาไว้อยู่ในสัดส่วนสักประมาณเท่าไหร่ของพอร์ตดีคะ
ครับคือตอนนี้ตอนเซ็ตขึ้นมาแถวๆใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ยเราก็ลดหนักลงไปนะครับประมาณสิบถึง
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พอร์ตหุ้นตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเลเวลไหนที่เรามองเป็นซื้อคือ หนึ่งพันหกร้อย ถึง ห้าแปดสิบ ถ้าลงมาเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นจุดแรกที่มองเป็นโอกาสในการเพิ่มน้ำหนักนะครับและเลเวลที่ถ้าลงมานะครับอีกระลอกหนึ่งก็บริเวณสัก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ลงมาก็อาจจะเป็นโซนที่เพิ่มหนักได้มากขึ้นนะครับเพราะผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยมีฐานในรวมไม่น่าจะหย่อนไปตรงนั้นมากนักครับผม
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยยังคงมีความเสี่ยงหรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ย่อลงไปได้
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่คุณกรภัทรบอกไปนะคะ จังหวะที่มันย่อลงเนี่ยถือว่าจะเป็นโอกาสที่เราจะเข้าไปเก็บได้ เมื่อสักครู่คุยกันเนี่ย สี่ธีมเลยนะที่ให้กันมาแล้วก็มีหลากหลายตัวที่เข้าไปลงทุนได้ด้วยค่ะ
อา ใช่ค่ะ ก็หาจังหวะนะคะในการที่จะทยอยซื้อนะคะ อย่าไปไล่ราคา เพราะว่าในวันที่บรรยากาศการซื้อขายคึกคักนะคะ เราอาจจะได้ต้นทุนหุ้นในราคาที่สูงนะคะ ก็รอศึกษาสถานการณ์นะคะ แล้วก็วางแผนเก็บหุ้นที่เราสนใจกันแล้วค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกธีม อี เอส จี กันบ้างนะคะ ว่ามันมีความน่าสนใจในเรื่องของการลงทุนอย่างไร พร้อมกันนี้ค่ะ เรื่องของราคาน้ำมันในประเทศนะคะ ที่กำลังจะมีการปรับลดลงในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
รายละเอียดเป็นอย่างไรกันบ้าง ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร